จากเรื่องของโควิด สิบเก้า มาคุยกันเรื่องของกีฬากันบ้างนะครับ ซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชาเปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้ว
ค่ะ
ได้ดูบางช่วงบางตอนของพิธีเปิดเมื่อวานนี้สวยงามตระการตานะครับ
คือที่ตระการตาก็คือเรื่องของแสงต้องยกให้เขานะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกว่าจีนเขาเข้าไปช่วยในพิธีเปิดด้วยนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยจีนยังเข้าไปให้เงินทุนในการก่อสร้างสนามมรดกเดโจหรือว่าเตโช
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็ทั้งหมดเนี่ยเขาลงทุนให้กัมพูชาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐทีเดียวนะคะสำหรับ้
โอ
การสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสนามกีฬาที่จุคนได้ค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
สำหรับในอาเซียนนะเยอะกว่าราชมังคลากีฬาสถานของเราด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นอกจากความตระการตาของแสงแล้วนะคะ เรื่องของชุดการแสดงก็แสดงออกถึงวัฒนธรรมแล้วก็
อืม
ความเป็น กัมพูชาได้ดีนะคะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของมรดกทางวัฒนธรรมของเขาผ่านการแสดงนะคะ
ค่ะ
สำหรับการแสดงชุดแรกที่หลายๆคน อาจจะได้ดูไปแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของจุดกำเนิดของขแมร์ก็คือต้นกำเนิดของขแมร์ค่ะ เขาชื่อว่า ตามตำนานของเขมรนะคะ ผู้ก่อตั้งอาณาจักรกัมพูชาคือโกนธัญญะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นโกนธัญญะก็มาแต่งงานกับ ธิดาของพญานาค
อืม
จนกำเนิดนามว่าขแมร์ขึ้นมา อันนี้ได้เรื่องราวเกี่ยวกับ
ค่ะ
ความรู้ด้านตำนานของเขาด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วส่วนการแสดงที่งดงามอีกชุดหนึ่งก็คือ ความงดงามของอังกอร์ อังกอร์คือจักรวรรดิเขมรที่ยิ่งใหญ่นะคะ พอเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้เห็นปราสาทนครวัดนครโธมมรดกโลกอันเลื่องชื่อนะคะ คือการแสดงทั้งหมดเนี่ยมันหล่อหลอมด้วยกันเพื่อทำให้เยาวชนของเขาเนี่ยได้ปลูกจิตสำนึกของเยาวชนนะคะในการรักชาติรัก
ค่ะ
วัฒนธรรม รักความเป็นมาตำนานของประเทศของเขานะคะ
อืม
สำหรับการ พาเหรดของนักกีฬาเนี่ยค่ะก็ถือว่า ใกล้ไฮไลท์นะคะนักกีฬาพาเหรดเข้ามาส่วนของนักกีฬาไทยเนี่ย
อืม
แน่นอนนะคะว่าเป็นครั้งแรกของ นักกีฬาบาสเกตบอลเลยนะคะที่ได้ มีโอกาส ถือธงนำนักกีฬาไทยเข้ามาในสนามนะคะ
ค่ะ
สำหรับนักกีฬาไทยที่เดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ก็คือโอมชนาทิพย์จักรวาลนักกีฬาบาสเกตบอลสามคนนะคะเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์สูงสองร้อยสามเซนติเมตร
อ
โอ้โห
นะคะ
สองเมตรกว่าเลยนะ
ืม
สองเมตรกว่าเราไปยืนนี่ก็น่าจะระดับหน้าอกเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
อ่า สำหรับไฮไลท์ในการจุดคบเพลิงนะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นนักกีฬาเทควันโด
อืม
เหรียญทองเอเชียนเกมครั้งแรกของเขาในปี สองพันสิบสี่ ลอยตัวขึ้นไปนะคะเธอชื่อโซนเซียวเมยค่ะแล้วก็มีพญานาคมานำไฟจากคบเพลิงของเธอไปจุดนะคะก็ถือว่าเป็นการเปิดฉาก ซีเกมอย่างเป็นทางการนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ speech ของท่านสมเด็จฮุนเซนที่พูดในพิธีเปิดการแข่งขันนะคะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูทางด้านสมเด็จฮุนเซนนะคะ เราไปฟังเสียงสะท้อน ของชาวกัมพูชาที่รู้สึกต่อการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ของพวกเขาค่ะ
เป็นการปลุกกระแสแล้วก็ปลุกความกดแบบอาจจะเป็นการกดดันให้แบบรุ่นน้องคนรุ่นใหม่ของกัมพูชาก็ได้ให้เราจำแม่นในใจว่า เมื่อก่อนอะประเทศของเรายิ่งใหญ่แค่ไหนแล้วมันแบบมันเป็นการแบบเปิดให้เราเข้าใจแล้วก็จำได้ว่าประเทศเราอะยิ่งใหญ่แค่ไหนแล้วการเปิดซีเกมตอนนี้มันแบบอลังการแค่ไหนชอบมากพี่ชอบมากแล้วหนูหนูเชื่อว่าพี่ๆนักข่าวมาจากประเทศอื่นหรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติที่ได้เห็นก็ต้องภูมิใจเหมือนกันมันเป็นการเปิดที่คิดไม่ถึงเดาไม่ออกว่าจะจบแบบไหนแล้วสุดท้ายมันอลังการจริงๆค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนที่เขาบอกว่าเขาก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะจบแบบไหนแต่ว่ามันอลังการสำหรับเขานะคะ
อืม
นี่คือบรรยากาศก่อนพิธีเปิดจะเริ่มขึ้นนะคะจะเห็นว่าคนเนี่ยทยอยเข้าสู่สนามกันค่อนข้างหนาตาสนามมรดก เดโจซึ่งออกเสียงที่ถูกต้องที่ชาวกัมพูชาเขาบอกเนี่ยต้องออกเสียงว่าเดโจนะคะแต่ว่าเราก็เรียกว่าเตโชเตโชกันจนติดปากก็บอกว่าจุได้ประมาณ
อืม
สูงสุดนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน คนเลยทีเดียวแล้วเมื่อวานนี้เข้าไปเกือบเต็มความจุ
ค่ะ
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าเกิด บอกว่า ความจุที่นั่งเท่าไหร่ก็คือส่วนใหญ่แล้วตามมาตรฐานที่เขาบอกเราก็คือ หกหมื่น แต่ว่าเมื่อวานก็ไปประมาณ เจ็ดหมื่น กว่า นะคะแล้วเขาชมฟรีด้วยนะคะ
<chuckles> ครับ
นี่คือความภาคภูมิใจของชาวกัมพูชาเพราะว่าเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งแรกนะคะก่อนหน้านี้ย้อนไป
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หกสิบ ปีที่แล้วกัมพูชาเคยได้สิทธิ์จัดมาแล้วนะคะแต่ว่าตอนนั้นความไม่พร้อมของพวกเขาก
อืม็
เลยทำให้ถูกยกเลิกการเป็นเจ้าภาพไปแล้วมาถึงครั้งนี้ค่ะเขาพร้อมมากจริงๆสนามกีฬาแห่งใหม่ก็มีแล้วแล้วก็ความพร้อมใจของคนในประเทศมันก็อยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบนะคะทำให้พวกเขาเออ
ครับ
พอใจแล้วก็ภูมิใจอย่างมากสำหรับการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้นะคะฟังเสียงสมเด็จฮุนเซนที่ พูดในพิธีเปิดการแข่งขันเมื่อวานนี้ค่ะ
កីឡារស់នៅក្នុងសន្តិភាពសន្តិភាពដើម្បីទាំងអស់គ្នាទាំងអស់គ្នាដើម្បីសន្តិភាព។
สำหรับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะคะก็ กล่าวในพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพครั้งแรกว่าการจัดซีเกมครั้งนี้กัมพูชาไม่ได้มองถึงเรื่องเศรษฐกิจในประเทศเลย
อืม
จากการที่ทุกอย่าง ถูกเตรียมไว้หมดแล้วนะคะก็คือเรื่องของบัตรเข้าชมต่างๆโรงแรมที่พักสำหรับนักกีฬาทุกอย่างเนี่ยท่านย้ำอีกทีหนึ่งว่าฟรีหมด
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าว่า จะต้องจองจะต้องซื้อเข้าไปชมการแข่งขัน แล้วก็มีความไม่พอใจของชาวกัมพูชาด้วยนะคะ สุดท้ายในสมเด็จฮุนเซนออกมาบอกเลยว่าทุกอย่างฟรี พิธีเปิดพิธีปิดสนามกีฬาต่างๆ เข้าไปดูฟรีได้นะคะ รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยต้องการให้ชาวกัมพูชาได้สัมผัสกับมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติครั้งแรกของประเทศนะคะ แล้วก็ทำให้กัมพูชาเนี่ยไปสู่สายตาชาวโลกผ่านมหกรรมกีฬาซีเกมถึงจะเป็นอาเซียนก็ตามนะคะ แต่กัมพูชาก็สามารถจัดมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติได้ดีไม่แพ้ชาติอื่นๆนะคะ ขอบคุณทุนจีนด้วยที่อยู่เบื้องหลังของสนามมรดกเดโจ ซึ่งยิ่งใหญ่นะคะ ในส่วนของขบวนนักกีฬาก็คือเมื่อสักครู่นี้ก็เข้าไปแล้วนะคะ เราดูวิธีจุดคบเพลิงอีกครั้งหนึ่งนะคะตะกี้นี้อาจจะเร็วไปนิดนึง
ครับ
เร็วไปนิดนึงดูไม่ทันนะคะสำหรับ
อ่า
ฮีโร่เหรียญทองเอเชียนเกมของกัมพูชานะคะ ซึ่งลอยตัวขึ้นไปแหมภาพมันก็ไม่
Cầm cờ cho đoàn thể thao Campuchia là võ
ไม่ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ อยู่ไกลๆนะคะ แต่เราก็เห็นว่าวิธีการจุดคบเพลิงของเขาก็มีพญานาคมาเอาคบเพลิงจากมือของเหรียญทองเอเชียนเกมของเขาขึ้นไปจุดนะคะ
Năm ngoái tại Việt Nam.
ถือว่าเป็นไฮไลท์ของพิธีเปิดนะมหกรรมกีฬาหลายๆครั้งคือการจุดคบเพลิง
ค่ะ
อืม
ซึ่งครั้งนี้ก็นะเรียกว่า
ค่ะ
นี่นะคะ
สวยงามนะครับ
อ่า
คือคนนี้คือนักกีฬาที่รับ
อ่าเนี่ยนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
รับคบเพลิงไป
เดี๋ยวจะมีช็อตสุดท้ายนะคะสำหรับคบเพลิงที่เราจะได้ดูชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งว่าวิธีการจุดคบเพลิงของกัมพูชานั้น
ค่ะ
มันสวยสดงดงาม อย่างไรบ้างนะคะ เนี่ยแหละค่ะเอาแบบมุมชัดๆเลยเพราะว่าค่อนข้างดึกเหมือนกันหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทันได้ดู
นี่ อืม
เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะคะสำหรับการจุดคบเพลิงของเจ้าภาพ ครั้งแรกของพวกเขาในรอบ หกสิบ ปีนับตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ที่เคยจะได้เป็นละแต่ว่าตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องของความไม่พร้อมของประเทศของเขานะคะ
ค่ะ
ได้รับเสียงชื่นชมเพราะว่าเป็นการจัดพิธีเปิดของเจ้าภาพที่ไม่น้อยหน้าชาติอื่นๆที่เป็นเจ้าภาพก่อนหน้านี้นะคะ
สวยนะอืม